เครื่องประดับเอาไปเล่นกับยายหลวย เหมือนนั่งล่ำเลย
น่ารักเลย
น้องยังไม่โตเล่นกับน้องก่อน ครูน่าเคารพบูชาครับ เหนื่อย ขอพวงอะไรเจ็ดสีแจกสองด้วยนะครับ น่าขอหวย อย่าเดินตอนดึกอย่าเดินตอนดึกๆนะครับ
น่ารัก
โอ้ยเหนื่อยหัวเราะเหนื่อย ขาดผ้าแพรสีรับยาช่อง3ครับ รับยาช่อง7แล้วกันนะ เราไปช่อง3ไม่ได้
อย่าไปยืนใกล้ศาลพระภูมินะ
วันหน้าเลขอะไรครับครู
นี่ไงครูใบ้หวยถูกอะนักเรียน
ดอกไม้พวงมาลัยพร้อมค่ะธูปเทียนครับครู อยากถวายน้ำแดงครับ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย มนต์รักลูกทุ่ง งงอ่ะ เราเป็นคนแบบแต่งตัวเบาๆ มินิมอล
มินิมอล
ถั่วหมูต้องเข้าแล้ว งวดหน้าขออีกนะ
ทุกคน
งวดหน้ามีโรยแป้ง อย่าพ่นข้าวนะ กินกินก่อน อย่าพ่นข้าวนะ แต่ละเม้น ขับรถผ่านได้บีบแต่ขอทางทุกคัน เหนื่อยหัวเราะเหนื่อย
นักเรียน
หัวเราะเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย แป้งต้องเข้าเอาไว้ทา